น้ำเสียงของตู้ Bowy นะจะเป็นยังไงนะครับรอฟังครับผม ครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Bowy นะครับ Bowy V2 นะครับ Bowy V2 นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตู้เทอร์โบนะครับของอาจารย์อีทนะครับซึ่งเข้ามาวันนี้แหละสดๆร้อนๆนะครับ ซึ่งเรานะครับได้นำมาประกอบใส่ดอกลำโพงขนาด 18 นิ้วนะตัวนี้เป็นตู้ 18 นิ้วดอกที่ใส่ในรุ่นนี้นะครับ ก็คือจะเป็น TADA นะครับ นี่ตัวนี้ไหนล่ะโลโก้ นี่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นโครงหล่อครับเดี๋ยวให้ดูไปด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงหล่อนะ เป็นตัว TADA TD 18 นะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์ก็อยู่ที่ 800 นะครับ peak ก็น่าอยู่ 1,600 นะครับ ตรงนี้แล้วก็ไวคอยก็4นิ้ว ไวคอย4นิ้ว แล้วก็การตอบสนองความถี่นะครับ ก็อยู่ที่ 35 เฮิร์ตซ์ถึง 2.5K เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็อิมพีแดนซ์ก็อยู่ที่ 8 โอห์มนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นโครงหล่อนะครับ แล้วก็ขั้วก็เป็นแบบกดเสียบนะ ตัวนี้เป็นแบบสปริงนะครับ กดเสียบบวกลบนะครับ แล้วก็แม่เหล็กก็ หนานะครับ แล้วก็ตัว พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือดูนะครับ ดู spider นะครับ ด้านในนะครับ ก็จะ เคลือบนะครับ เคลือบเหมือนเคลือบซิลิโคนมาเลยนะครับ ตรงนี้เคลือบแล้วก็กระดาษนี่ค่อนข้างหนาด้วยตัวนี้นะครับ เพราะว่ายิ่งใส่เป็นตู้ปิดอย่างเงี้ยเนี่ยควรเลือกดอกที่กระดาษหนาๆหน่อยนิดนึงนะครับ เพื่อว่าไม่ให้กระดาษมันแตกง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นสูญญากาศตู้พวกนี้นะครับ ตู้เทอร์โบนะครับเป็นสูญญากาศก็ขั้วอะไรก็ดีหมดนะครับ แม่เหล็กใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นโครงหล่อนะครับ ตัวนี้เป็นโครงหล่อนะครับ เป็นขนาด 18 นิ้ว หรือท่านไหนเอาเฉพาะดอกก็ inbox เข้ามาได้ สอบถามเข้ามาได้แชทเข้ามาสอบถามกันได้นะ ตัวนี้หน้าดอกก็สวยๆอย่างนี้เลย นะครับ นี่กำลังดีนะครับ เรามาดูในภายในตู้นะครับ นี่เลย ตัวนี้ก็เป็นตู้ขนาด 18 นิ้วนะครับ ก็คือด้านในก็ทำการ อัดซิลิโคนอย่างดีนะครับ ตามตะเข็บนะครับ แล้วก็ยิงแม็กแบบถี่ยิบเลยนะครับ อาจารย์ทำมาดีมากนะครับ ตรงนี้ก็คือใช้งานแบบหลายๆปีนี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็คือเรื่องไม้เรื่องอะไรนี่ไม่หลุดล่อนง่ายนะครับ ตรงนี้เพราะว่า แม็กนี่รู้สึกว่าจะถี่มาก <laughs> อาจารย์ยิงมาเนียบเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็อัดกาวอัดอะไรมาให้อย่างดี กันรั่วนะครับ กันรั่วตรงนี้อัดเพื่อให้ไม่ให้ลมมันรั่ว นะครับ แล้วก็ทำ mark อะไรมาให้ด้วยนี่ เวลาเราไปใส่เองลูกค้าซื้อไปใส่เองอย่างนี้ก็ เอาดอกใส่ตาม mark ตรงนี้เลยให้ในอยู่ในวงนะครับ วงกลมที่อาจารย์ทำมาให้ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็ ลงสีมาให้ด้วยนะครับ ลงสีแต่ว่าในห้องปิดตรงนี้ไม่ได้ลงสีมาให้ อันนี้ก็จะใช้เป็นสายของ ลิงก์นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์ 2.5 เบอร์ 2.5 อันนี้มันเป็นแบบกดเสียบน่าจะถอดออกอยู่เพราะว่ามันจะเป็นใส่ตู้อีกตัวหนึ่งนะตัวนี้ปกติอันนี้เรามาใส่ในตัว TD นะครับ จะเป็นตัวอัปเกรดขึ้นมานะครับ อัปเกรดในเรื่องของสเปคนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงแล้วก็ในเรื่องของราคาก็ขยับขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ด้านข้างนะครับ มีหูจับให้ตรงนี้ ลงสีระเบิดอย่างหนา ขอบเหล็กนะ ตรงนี้ขอบเหล็กนะครับ นี่ครับผมก็ขอบเหล็กครับ ก็อาจจะมีถลอกนิดนึงนะ ก็มีถลอกนิดนึงก็ตรงนี้ก็ เดี๋ยวเวลาส่งงานอะไรลูกค้าอย่างนี้ ผมก็จะทำการ เก็บสีให้ด้วยนะครับ เก็บสีให้เพื่อไม่ให้เป็นรอยมากเกินไปนะครับ เพราะว่าเวลาเคลื่อนย้ายเนี่ยก็มีการถลอกบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติของตู้ลำโพงอยู่แล้วนะครับ ในการที่เราจะไปวางซ้อนกันอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะมีถลอกนะครับ ก็สวยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาปิดนะครับ เป็นเทอร์โบนี่ก็จะเป็นฝาปิดบนนะครับ ไม้อัดก็หนานะครับ หนา 20นะครับ 20 เต็มนะ ของอาจารย์ยีทนี่20 เต็ม ก็มีดามตรงนี้ให้ด้วย ตรงที่ฝานะครับ แล้วก็มี ประเกนนะครับ ประเกนใส่กันลมออกด้วยนะ ตรงนี้ปกติแล้วก็ บางเจ้าก็ไม่ใส่ประเกนให้นะครับ บางทีเรามาเปิดอย่างนี้ก็จะเสียงลมอ่ะดังฟิตฟิตฟิตออกมานะครับ ตรงฝาอย่างนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเนี้ยบนะครับ เก็บงานนะครับ ก็มีประเกนอะไรให้ นะครับ ก็สวยๆนะครับ ของอาจารย์อีทนะครับ ก็ของร้านฮิปโปของเรานำมาประกอบดอกขายเป็นตู้ประกอบสำเร็จนะครับ ใส่ดอกตัวนี้นะครับ ราคา1ใบนะครับ อยู่ที่ 6,300 บาทนะครับ 6,300 บาทก็คือได้ทั้งตู้ได้ทั้งดอกนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นตู้ประกอบสำเร็จไปใช้งานเลยนะครับ ก็ท่านไหนสนใจก็รีบทักแชทกันเข้ามานะครับ หรือไม่สะดวกมาที่ร้านก็ทางร้านเราก็มีจะส่งให้ด้วยนะครับมีจะส่งให้ด้วยนะครับ ราคาใบหนึ่งก็ 6,300 ก็ค่าขนส่งก็แล้วแต่นะครับ ว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะครับ ตรงนี้ก็มีจัดส่งให้ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะส่งนะครับให้กับลูกค้านะครับ4ใบก็ลูกค้าจัดมานะครับ ก็4ใบเลยนะครับ ก็ทำการจัดส่งนะครับ ถ้าหากท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วสนใจก็รีบทักแชทกันเข้ามารีบสั่งซื้อกันครับผม